น้อมประเคนครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ทายกทายิกา ผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา ได้เสียสละทรัพย์เงินสินเงินทองทำ ถวายสังฆทาน ประจำวันของพวกเราสำหรับวันนี้ก็มีคุณ ลำไพรัสเซล คุณพรรัสเซล เด็กชายเอเดน รัสเซลเด็กชาย เอเรนรัสเซลคุณยายหนูจีนและครอบครัวโรงแรมศิลาดล บางกอก คุณ ณทมนสุนหะ ปราณแล้วก็คุณสุทธิเศรษฐ์วรสหวัฒน์ คุณอาอาจารย์สรชัยคุณ พัชรินประภัยพงศ์ พลตรีเกรียงไกรประสาทสุวรรณ และคุณพัชมาประสาทสุวรรณ คุณมารุตประสาทสุวรรณ และคุณสิมาภาประสาทสุวรรณ คุณสร้อยทอง คันทัพนางละไมแซ่ตั้ง นางฉลอมเรืองศรี นางบงกฤษกรบุญหลง แล้วก็เจ้าอุทิศให้แก่เจ้าและ อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนายเวรทั้งเจ้ากรรมชะตาชีวิต เขียนมาอย่างนั้น แล้วก็ คุณประสิทธิชัยถ้ำสวย คุณสหภาพถ้ำสวย คุณนิธินันชัยวัชรพันธ์ อุทิศให้แก่คุณพ่อบุญธรรม และคุณแม่มายุรีถ้ำสวย และคุณสมชาย คุณสายยัน สาระ คุณสารเสนา คุณณัฐิ ยาดาศรีดา จ่าสิบเอกธัญรัตน์ ทัชชัง และก็คุณสวัสดิ์ ทัชชังคุณสมศักดิ์แสงคำ อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและเจ้าดวงชะตา ชีวิตคุณ ยานันท์จรัสวัชรายุทธ คุณนิธินันท์ชัยวัชรพันธ์ และคุณธัญ รัตน์ทัศ ทัง ทัชชังคุณสมศักดิ์ แสงคำ คุณพัชมาประสาทสุวรรณ คุณสศินันท์ คุณอนันต์พิทักษ์อุทิศให้แก่คุณแม่ พ่อถนอม คุณแม่มะลิพิทักษ์ อุทิศให้คุณแม่ สราน เกียรติศักดิ์ เสนีพร้อมด้วย คุณพ่อเมน เมนเต้าแท้ผู้ คุณ สุขสิริสิริณ สุวรรณ อันนี้รายชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ที่ได้ทำ บุญออนไลน์วันนี้ขอกุศลผลบุญอันนี้ จงเป็นพรอันเลิศ มีพระองค์พระพุทธปฏิมากรพระไตรจีวรเป็นหลัก และเครื่องไทยทานทั้งหลายขอบุญส่วนบุญนี้จงเป็นพรอันเลิศเป็นพรอันประเสริฐ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขความเจริญโดยบันดาลประทานพระพรชัย ให้คณะสัตยาญาติโยมผู้ใจบุญผู้มีบุญทั้งหลาย จงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวง พ้นจากกรรมจากเวรทั้งหลายทั้งปวงพ้นจากนิมิตร้ายทั้งหลายทั้งปวง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอชีวิตของท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณนสาร จะอุทิศกุศลพระทานอันนี้ไปให้แก่บรรพบุรุษมีดำดาปุญญาตยายาติโกโหติกาเทวบุตรเทวดาคุณบุตรคุณลธิดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงได้รับอนุโมทนาในกุศลผลบุญนี้เมื่อรับอนุโมทนาแล้วถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ยกโทษงดโทษละโทษอภัยโทษอโหสิกรรม ให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกๆท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออานิสงส์ผลบุญส่วนที่เราได้ทำกันในวันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ส่งเสริมให้พวกเราเกิดชาติใดภพใดถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานแล้วไซ ขอให้มีสุขภาพพนามัยแข็งแรงปราศจากทุกทุกโศกโรคภัยจะทำมาค้าขาย สิ่งใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ตามความมุ่งมั่นปรารถนาของตนเองทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
เนี่ยผลทานที่พวกเราทำลงไปนี้ อุปมาเหมือนพี่เหมือนน้อง ที่ดี ที่คอยต้อนรับเราอยู่บนสวงสวรรค์ ถ้าเราหมดจากโลกมนุษย์นี้อย่างน้อยบุญก็ส่งเสริมเราไปสู่สวรรค์เทวโลก ส่วนบุญนั้นพระพุทธเจ้าจึงอุปมาเหมือนญาติพี่น้องที่ดี ที่รอคอยรับพวกเราอยู่ เมื่อไรเนาะจะมาเหมือนกับบริวารของนันทมนพ บอกว่าเมื่อไรเนาะเจ้านายข้าพเจ้าจะมาเข้าวิมานยังไม่ได้เลยนี่ ต้องอาศัยมัคคมานพ ผู้มีบุญวาสนาที่ได้สร้าง ศาลาถวายไว้ในพุทธศาสนาเป็นวิมานแก้ววิมานทองรองรับอยู่เทวโลก อันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนบุญที่เราทำในวันนี้ ก็จะเป็นญาติที่ดีของพวกเรารอรับพวกเราอยู่บนเทวโลก เมื่อเราจากโลกนี้ไปไม่ว่าใครละเพราะว่าโลกนี้เราก็มา เช่าเขาอยู่ชั่วคราวเหมือนเราเดินทาง พวกเราเหมือนคนเดินทางโลกนี้เหมือนโรงแรม เราขอมาพักโรงแรมอยู่ชั่วคราวแล้วเราก็จากไป เมื่อเรามาเอาของไปเข้าไปในโรงแรมเท่าไหร่เราก็เอาของเราไปเท่านั้น ไม่เอาของเขาไปไม่ได้เหมือนโลกนี้ แล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ ท่านจึงสอนเป็นคติเตือนใจว่า เมื่อเจ้ามามีอะไรมากับเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อจะมาตัวเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา อันนี้จะไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนในโลกนี้ เพราะฉะนั้นโลกนี้เหมือนกับว่ามันก็ ตลบตะแลงกันอยู่อย่างนี้นะคุณโยม หลวงพ่อไป พักอยู่วัดป่าโคเปนเฮเกนเดนมาร์ก ไปฉันข้าวเขาเขียนไว้ ที่ครัวของเขาเขียนเป็นคติเตือนใจว่า เมื่อมั่งมีมิตรมากมายหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา เมื่อมวดมวยหมูหมาไม่มามอง คนเราเวลาเราร่ำรวยก็มีเพื่อนมีฝูง ถ้าไม่ร่ำไม่รวยแล้วก็มีใครอยากจะคบหาสมาคมกับเราหรอก เพราะโลกนี้มันก็ตลบตะแลงกันเป็นแค่นี้ละเพราะนั้นอย่าไป ยึดมั่นถือมั่นอะไรนักมากนักอย่าไปหลงอะไรมันมากนัก นี่เรามาก่อร่างสร้างบุญไว้ เปรียบเหมือนพี่น้องคอยต้อนรับเรา เมื่อเราจากโลกนี้ไปท่านก็จะดีอกดีใจ เราได้เห็นญาติพี่น้องที่ดีไปเยี่ยมเยือนบุญก็เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น เพราะนั้นขอให้บุญกุศลของเรานี่เป็นข้าวแก้วน้ำทิพย์ เป็นวิมานแก้ววิมานทองถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานกันใด อย่าให้ชีวิตของเราตกต่ำมีแต่เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางคือสนับสนุนจนให้พวกเราถึงพระนิพพานด้วยกัน ทุกทุกท่านเทอญเจริญพร
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
เออวันนี้มีปัญหาอะไรเนาะจะสนทนากันอาจารย์สรชัยประภัยพงศ์ก็เชิญฮะ
ขอโอกาสหลวงพ่อครับ เนื่องด้วย สถานการณ์ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้ทุกท่านคงทราบดีว่า นับวันระบาดหนักขึ้นทุกทีนะฮะ ก็เลย ทางสำนักพุทธเกษตรเรา โดยทั้งหลวงพ่อเองแล้วก็คณะกรรมการเจ้าหน้าที่ก็มีความเป็นห่วง ทางสำนักก็กำลังจะจัดงาน เป็นภายในนะฮะต้องให้ทุกท่านส่งข่าวนี้ไปว่าจัดเป็นภายใน ทราบว่าหลายท่านมีความศรัทธา ได้ร่วมบุญทางออนไลน์หลายท่านก็บอกว่าอยากจะมาร่วมงาน ในโอกาสนี้ นะก็อยากจะ ขอชี้แจง ให้ทุกท่านได้ทราบนะแล้วก็กราบนมัสการหลวงพ่อให้ทราบด้วยในขณะนี้ว่า เราอยากจะเชิญชวนให้ท่านทำบุญออนไลน์ทำบุญอยู่กับที่สร้างบารมีอยู่กับบ้าน ไม่จำเป็นขอความกรุณาว่าอย่าเดินทางมาเลย เนื่องจากว่าทางภาครัฐต้องการให้ ทุกคน อยู่กับบ้าน หรือไม่จำเป็นอย่าเดินทางไปชุมนุมหรือไปร่วมกิจกรรมอะไรในจำนวนคนมากๆเพราะถ้าหากมันพลาดพลั้งมาแล้ว มันเป็นการเสียหายอย่างยิ่งใหญ่ จริงๆแล้วเจตนา ของ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม เอาเรายกที่สำนักพุทธเกษตรปกติเราจะเชิญชวนเข้าวัด แต่วันนี้สถานการณ์ไม่อำนวยแต่บุญกุศลนั้นอำนวยกับเราทุกโอกาสทุกเวลา เพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้บุญนั้นเหมาะสมกับเวลาและโอกาส จึงอยากจะส่งข่าวไปถึงทุกท่านว่า เชิญชวนทุกท่านได้ทำบุญออนไลน์ถวายโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อวิชัยเขมิโย แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลส่งสลิปส่งวัน วันปีวันเกิดขออภัยครับเป็นวันเกิดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจัดเขียนชื่อท่าน นะฮะแล้วก็ ใส่ ผ้าป่า ใส่ตุงและผ้าป่าลอยฟ้าเราจะทำพิธีกันอย่างเรียบง่ายและรวดเร็วที่สุด ในวันงานนี้เป็นพิธีภายในเงียบๆไม่มีโรงทานไม่มีอาหารใดๆเป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้น จึงอยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายถ้าได้ยิน ได้ฟังเสียงนี้จากสำนักพุทธเกษตรเชิญชวนร่วมบุญเถอะครับเพราะว่าการเดินทางนั้นอาจจะลำบากแล้วก็ สถานการณ์เช่นนี้ นะฮะก็ให้พวกเรา ทำบุญทางออนไลน์ร่วมบุญมา ดังคำพระที่ว่า เจตนาหังภิกขเวปุญญังวัฏามิ เจตนานั้นเป็นตัวบุญแล้วแต่เพื่อความกระจ่างและเป็นกำลังใจแก่ฆราวาสญาติโยมที่มีศรัทธาในการร่วมบุญ ผมขอกราบนมัสการหลวงพ่อให้กำลังใจแก่ผู้ที่ อยากจะมาร่วมบุญแต่ว่าด้วยสถานการณ์ไม่เหมาะสมถ้าทำบุญอยู่กับบ้านแล้วได้ร่วมบุญยก เศียรหรือส่วนศีรษะ ของหลวงปู่เสาแล้ว ทำบุญออนไลน์นี้จะมีอานิสงส์ดีอย่างไรและได้บุญอย่างไรอยาก กราบนมัสการหลวงพ่อให้กำลังใจแก่พวกเรา ที่อยู่ทางบ้าน ว่าการทำบุญนี้ถ้าทำอยู่กับบ้านหรือทำทางออนไลน์แล้ว มีบุญมีอานิสงส์อย่างไรกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับสาธุ
อ้าวเจริญพรญาติโยมผู้มีบุญใจบุญทุกท่าน เรามีความมั่นใจ อยู่กับคุณพระรัตนตรัยที่พระพุทธเจ้าของเรา ได้ตรัสเทศนาสั่งสอนพวกเรามา เมื่อเรามีรัตนตรัยสามประการ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในดวงจิตดวงใจของเราก็เหมือนเรามีแก้ว ผนึกแก้วครอบชีวิตของเราไว้ทุกๆคน ทุกสิ่งอย่างเมื่อเราอยู่ในผนึกแก้วก็จะเข้ามาหาเราไม่ได้ เพราะนั้นทางสำนักของเรานี่ถ้าใครอยากจะมาร่วม ทำบัตรเช้าเสร็จแล้วก็จะมีการสวดรัตนสูตร ศีลบัญชรสวดคาถาทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าของเรา ได้แนะนำไว้เพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้ ทีนี้มาเรื่องเรื่องสังฆทานออนไลน์ของเรานี่ หลวงพ่อก็ต้องคิดถึงครั้งพุทธกาล อ่า พวกไอ้นางสาตกีเป็นลูกสาวของนาย ช่างปั้นหม้อ อ่าตอนเย็นๆเดินเที่ยวเล่น ตามสบายอารมณ์เลยไปเห็นดอกบวบขม ซึ่งมันมีสีเหลืองงามอลามเลยละ นางเกิดศรัทธาอยากจะเอาไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เข้าสู่พระนิพพานองค์ก่อนๆโน้น อันนี้เป็นศาสนาที่พระพุทธเจ้าของเราปัจจุบัน จิตมีศรัทธาก็เลยบอกเออตอนพบค่ำแล้วเราไม่สามารถที่จะไปได้ ก็เลยว่าพรุ่งนี้เช้าจะมาเก็บเอาดอกบวบขมเนี่ย ไปบูชาให้ได้เพราะเห็นสวยงาม อ่าพอ ตื่นเช้ามานางสาตกีนี่ก็เลยไป เก็บเอาดอกบวบตามความตั้งใจของตนเองแล้วจะเอาไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เหมือนกับวัดนั้นก็อยู่บนเขานิดๆมานางก็เลยมีเจตนา อ่า เก็บแล้วก็เดินทางไป อ่าพอเดินทางไปนี่ ใจของนางนั้นได้ทำบุญแล้วจารย์
ครับ
แต่ว่าดอกไม้ยังไม่ถึง เจดีย์พระพุทธเจ้าเลย
อืม
นางเดินไปแค่ครึ่งทางถูกแม่โคลูกอ่อนนะมันออกลูกใหม่ๆมันหวงลูกมันก็ฟิดนางตาย ในขณะตายปุ๊บนางก็ได้ไปเป็นเทพพยดา มีบริวารหนึ่งพันอยู่บนเทวโลก แล้ววิมานของนางนั้นจะมีสีทองเป็นดอกบวบ และเทพทั้งหลายที่มาเป็นบริวารก็มีสีทองเป็นดอกบวบ ในวิมานในเขตบริวารเขตบริวารของนางสาตกีนั้นเป็นสีทองไปหมด เพราะนั้นที่เราทำไว้เราไม่ได้มาด้วยตนเอง แต่ว่าเจตนาของเราได้ตกแล้วตกหมายความว่าตกลงในทานของเราแล้ว ได้ทำทานมาแล้ว บุญนั้นก็คงจะไม่แคล้วคลาดจากไปไหนอาจารย์ก็ต้องเป็นของเราอย่างแน่นอน
ครับ
อันนี้เราก็มีหลัก ฐานยืน ไว้ให้พวกเราได้รู้อย่างนี้ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าเจตนาหังภิกขเว ทานังกัมมังวัฏามิ เจตนานั้นเป็นตัวให้ทานเมื่อญาติโยมไม่ได้มาด้วยตนเอง ก็เรียกว่าโอนมาสมัยนี้มาทางออนไลน์ก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเช่นเดียวกันอาจารย์
ครับ
อาเจริญพรฮะ
ครับ วันนี้คงถามแค่นี้ครับเพื่อให้ ศรัทธานาบุญที่มีความศรัทธาแต่ไม่มีโอกาสได้มาร่วมหรือช่วงนี้ไม่เหมาะสมในการเดินทางจะได้เกิดกำลังใจขอกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อไว้ในโอกาสนี้ครับสาธุ
อ่าเจริญพรนี่ก็ ญาติโยมก็พอจะเข้าใจเนาะเมื่อเรามาด้วยมามาด้วยตนเองไม่ได้ ยุคนี้เป็นยุคที่เจริญ อ่าเหมือนกับว่าแต่ก่อนต้องเล่นฌานเด้งญาณจึงจะได้หูทิพย์ตาทิพย์ แต่สมัยทุกวันนี้ เล่นทางออนไลน์กันก็ได้ โทรศัพท์กันก็ได้ อ่าส่งมามีรูปมาด้วยมีเสียงมาด้วย นี่พวกเรานี่แสดงว่ามีบุญมากกว่าครั้งพุทธกาล ไม่ต้องเล่นยานไม่ต้องเข้ายานเข้าฌานอะไรเลยแต่เรามีหูทิพย์ตาทิพย์ได้ นะขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านนะ
สาธุสาธุ ครับเดี๋ยวกราบพระเนาะวันนี้เสร็จ ภารกิจแค่นี้ฮะเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ ครับสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ชยสิทธิชยสิทธิทานังลาภังโสถีพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโพคังวุฒิจยสวาสตปัสสาจะอายุจชีวสิทธิภวันตุเต อ้าวโยมมารับ ได้สายสิญจน์นะผูกแขนโยมคเตสิคเตสิกิงกลนังคเตสิอหังปิตัง ชานามิชานามิชานามิพนะโนโกโนโกนะกนะตัมสัมมาสิเสสติเมสโสตัมปติ อิลจักตระสัตยังตรุตนะปิสัมมาสุสมนาติตโตสันสัพพะพุทธปะตะปะตังสัตเต หะดิอุนิสปิจายโยตัมโลเกนุตรุสัพพสตายเตยกนะยเตอุเตปรชิรสัตเตยปะสหิปะวะเกปยเกนะเค วิเสพุเตยกาลมะละเนนะวะสัพพสมามะนะมุตโตตะเปตะบะกะละมะตังสัพพะตังภะเปนะหุนโตเตโบสุขิสตถสุตถสิลังธรรมตสัมมาสุจริตัง จเรปตะเสบรามุตเตเตโบสุขิสตาลิกิตังยิตังปุจังตระมะจลังกลุงปะเลสังปตังเทสนังสุตวัตสายุปตเตเต สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกยตตะกุตสิทธิเตชยันจัสสิลปัญญตังวิทัสสิทธิธรรมสิทธิสังฆสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเม อ้าวเชิญคุณโยมมา